น้องชายหมดสติอยู่ที่ห้อง หมอก็แจ้งมาว่าอาการผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกายที่ลดต่ำมากจนเข้าขั้นวิกฤต
ไม่
ไม่มีสติเนาะ
ไม่มีสติเลยครับ
นอนบนเตียงมาตลอดสองอาทิตย์กายภาพยังไม่เคยเข้าแม้แต่ครั้งเดียวเลย แล้วพี่ก็เลยตัดสินใจว่ามันต้องทำอะไรแล้วแหละ ซึ่งน้องก็เลยบอกว่าเขาอยากกลับบ้าน ออกจากโรงพยาบาลได้หนึ่งวัน พี่เรียก ReBRAIN เข้ามาเลย สิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างแรกวันแรกก็คือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องเดินได้เว้ยอะไร
อ่ะยืดตัวอ่ะค่อยๆก้าวเอออ่ะก้าวขวา
กำลังใจแล้วก็ความอดทน
ยืดตัวขึ้น
แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พยายามกายภาพออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แล้วคิดว่าผลลัพธ์มันจะดีเองครับ
สุดท้ายแล้วว่าครอบครัวก็คือ support โน้ตตลอด เพราะฉะนั้นวันที่เขาไม่สบายก็คือก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วอะที่แบบดูแลเขาแค่นี้
ReBRAIN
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 รีเบน
ReBRAIN
ReBRAIN
ReBRAIN.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะชื่ออายุแล้วก็ทำอาชีพอะไร
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวุฒิ บัวพงศ์ครับ ตอนนี้อายุสี่สิบสามปี ปัจจุบันเป็น มีอาชีพแปลข่าวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสรัญญาเผือกสกลค่ะ อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ เป็นพี่สาวของโน้ตค่ะ
อยากให้เล่าวันที่แบบเริ่มมีอาการให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพอจะจำได้ไหมว่าวันนั้นแบบเป็นยังไงบ้าง
แวบแรกก็คือเหมือนมีเจ้านายน้องโทรมาหา ว่า น้องชายหมดสติอยู่ที่ห้อง คือตอนนั้นก็คือตกใจ แต่พี่ก็คิดว่าเหมือนเป็นแค่อาการเหมือนแบบวูบหมดสติ พอเขาไปส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลให้เข้าห้อง ไอ ซี ยู เลย พอมาถึงโรงพยาบาล สิ่งที่เห็นก็คือน้องเราอะ ไม่รับรู้อะไรแล้ว
ตอนนั้นไม่รู้เลยครับ ไม่
ไม่มีสติเนาะ
ไม่มีสติเลยครับ
ใช่
นอนหมดสติ ครับ
สิ่งที่น่ากลัวตอนนั้นน่ะก็คือ ไม่รับรู้อะไรเลย คือเขาไม่มีสติรับรู้ใดๆเลย คือเราไปเยี่ยมคือตาก็คือลอยมาก ลอยจนพี่คิดว่าแบบ ไม่น่า ไม่น่าไหวอ่ะ หมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าตอนแรกน้องเรา มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เพราะว่าเขาหมดสติ มีอาการชักเกร็ง แล้วก็เห็นร่องรอยของการมีการอาเจียน เช็คทุกอย่างอะค่ะที่ที่ต้องเช็ค สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ตัดมาเหลืออยู่หนึ่งอย่างก็คือเรื่องของอาการผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกายที่ลดต่ำมากจนเข้าขั้นวิกฤต
พอตอนนั้นที่ที่เรารู้แล้วว่าเราเป็นโรคเนี้ยค่ะแล้วหมอรักษายังไงบ้าง
ข้อน่ากลัวของโรคเนี้ยก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ค่อยๆเติมเกลือแร่เข้าไปเพราะว่าถ้าเติมมากกว่านี้สมองจะบวมก็ต้องเหมือนรอแต่ละวันว่าน้องเราทุกวันที่คือน้องอยู่ ไอ ซี ยู สามวันนะคะแล้วก็รอทุกวันว่าเขาจะมีสติเมื่อไหร่ สามวันผ่านไปอ่ะก็เหมือนยัง ก็ยังไม่มีอะไรที่แบบเออชัดดีขึ้นเลยอ่ะพูดง่ายๆเหมือนแบบคนไปเยี่ยมก็รู้สึกว่าแบบแล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กังวลทุกวัน
พอเราแบบรู้แล้วว่าเป็นโรคเนี้ยเราคิดว่าแบบเราจะต้องรับมือกับมันยังไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตอนนั้นก็เครียดครับ เป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าไม่เคยเป็นอะไรขนาดนี้ครับ แต่ก็คิดว่าต้องผ่านไปได้ คิดพอตอนฟื้นขึ้นมาก็ ก็เห็น หมอเห็นคนมาให้กำลังใจเยอะครับ
ทุกวันที่ไปเยี่ยมอ่ะก็หวังว่าให้เขารู้ว่าเราไปเยี่ยมแต่สุดท้ายแล้ววันที่อยู่ ไอ ซี ยู ถามพยาบาลว่าจริงๆแล้วเขารู้เรื่องไหมที่เรามาเยี่ยมเหมือนเขาก็ยังไม่รู้เรื่อง ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะเกลือแร่กลับมา
อาทิตย์
อ่ะเราก็ดีใจละหรือความเข้าใจของเราก็ไม่รู้เนาะว่าอ๋อโรคนี้ถ้าเกลือแร่กลับมาน้องเราจะพูดได้สื่อสารได้อย่างน้อยเนาะแต่ประเด็นคือ เขาอะก็ยังสื่อสารไม่ได้แต่เคสของโน้ตที่น่ากลัวสุดคือน้องพูดไม่ได้ ภาวนาแล้วแหละว่าให้เขาแบบเอออย่างน้อยก็ให้เขากลับมาแบบ พูด สื่อสารกับเราได้ก่อนอะไรเงี้ยเหมือนเราต้องรอเวลาทุกวันอะพี่ว่าความทรมานของคนไปเยี่ยมคือ เมื่อไหร่เกลือแร่จะกลับมาเท่าเดิมก็เป็นความ หนักใจของพี่อีกว่า เดี๋ยวแล้วทำไมน้องเราพูดไม่ได้ตอนแรกเข้าใจว่าการใส่ท่อทำให้เขาเจ็บคอแล้วพูดไม่ได้ สุดท้ายผ่านไปจะสองอาทิตย์อะค่ะน้องก็ยังพูดไม่ได้ คือกลายเป็นว่าแบบหมอมาลุมเต็มเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเคสนี้แบบเกลือแร่กลับมาแล้วแต่ทำไมไม่พูด
ที่โรงพยาบาลอะค่ะพอพอเราเริ่มโอเคและออกจาก ไอ ซี ยู แล้วเนี่ยเขามีการแบบให้เราไปทำกายภาพหรือฟื้นฟูอะไรให้เราบ้างไหมที่โรงพยาบาล
ยังไม่มีครับ ก็รักษาอย่างเดียว ให้พวกยาฆ่าเชื้อ นอนให้น้ำเกลือครับ ตอนแรก ยังไม่มีกายภาพจากโรงพยาบาลครับ
และตอนนั้นเริ่มขยับได้หรือยังคะ
และแขนนี่ จับช้อนก็สั่นครับ ขาจะสั่นครับ ซีกซ้ายหมดเลยครับ
คนป่วยเองอ่ะการนอนอยู่โรงพยาบาลนานๆน่ะพี่ว่ามันก็ toxic เนาะเหมือนแบบคนไข้ก็ไม่ happy คนไปก็เหมือนคือทุกอย่างต้องรอเวลาหมดอ่ะแล้วพี่ก็เลยตัดสินใจว่ามันต้องทำอะไรแล้วแหละซึ่งน้องก็เลยบอกว่าเขาอยากกลับบ้านแต่ประเด็นของหมอคือ คนไข้ยังไม่เคยลงจากเตียงเลยนอนบนเตียงมาตลอดสองอาทิตย์ แล้วคุณจะเอากลับบ้านยังไงมันคือภาระของคนดูแลต่อซึ่งหมอถามพี่เลยว่าคุณแน่ใจนะว่าจะเอาคนป่วยกลับบ้านเพราะว่ากายภาพยังไม่เคยเข้าแม้แต่ครั้งเดียวเลยซึ่งเขาก็เหมือนอยากกลับบ้านอ่ะพี่ก็สงสารน้องเนาะว่าแบบเออจะต้องแบบให้นอนอยู่โรงพยาบาลโดยที่ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันจะลีบลงไปเรื่อยๆเรากลัวเขาเดินไม่ได้อะไรเงี้ยวันที่ออกจากโรงพยาบาลเหมือนเราต้องรับทุกอย่างให้ได้เพื่อเอาน้องเราออกมาอะไรประมาณเนี้ย
มีเป้าหมายในการฟื้นฟูยังไงบ้าง
คนที่มีประสบการณ์เนาะก็จะเตือนว่าแบบคนดูแลจะเหนื่อยมากเพราะว่าเขามาแบบยังไม่พร้อมที่จะออกจากโรงพยาบาลแต่เราก็ แค่รู้สึกว่าเออเราน่าเพราะเราน่าจะทำได้แหละอะไรเงี้ย พอมาเข้าจริงๆก็อย่างแรกอ่ะก็คือหาบริษัทกายภาพนั่นแหละ ที่จะมาดูแลน้องเราตอนแรกก็คิดว่าหรือจะเอาเขาไปอยู่ศูนย์ที่แบบอยู่ประจำมีนักกายภาพดู แต่ดูจากสภาพจิตใจเขาแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเขาอยากกลับบ้านอ่ะแล้วเรายังเอาเขาไปอยู่ศูนย์อีกหรออะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าสุขภาพจิตน้องเราก็สำคัญอ่ะเออเราก็อยากให้เขากลับมาอยู่บ้าน แล้วพ่อก็โอเคพ่อเกษียณแล้วเนาะพ่อก็มาดูมาช่วยดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาน่าจะ happy กว่ากับการที่แบบเออได้อยู่กับพี่กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่กับครอบครัว ก็เลยตัดสินใจเอามาอยู่บ้าน สิ่งที่เป็นโจทย์ที่หมอให้พี่มาคือ ต้องกายภาพเหมือนผู้ป่วยที่เป็นโรค stroke ต่อให้เขาไม่ได้เป็นแต่ว่าก็ต้องกายภาพแบบนั้นเลยทำทุกอย่างเหมือนพี่คิดว่าหนึ่งเขายังเดินไม่ได้พี่ไม่น่าต้องเดินทางแบบเอาเขาใส่รถแล้วก็ไป ไปที่ศูนย์อะไรก็ไม่น่าสะดวกสามีพี่ก็เป็นคนหาว่าที่ไหนที่ ตอบโจทย์สิ่งที่พี่โอมดูก็เหมือนประมาณว่าที่เนี่ยเขาจะเหมือนแบบ โฟกัสเรื่องเนี่ย stroke ดูจาก YouTube เห็นเคสที่เป็นตัวอย่างเนาะว่าเออเขาเป็นหนักกว่าน้องเราอีกอ่ะเขายังกลับมาได้เราก็รู้สึกว่าเออเราเชื่อมั่นอะไรเงี้ยก็มาจบที่ ReBRAIN
วันแรกที่เจอกับ ReBRAIN เป็นยังไงบ้างพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบมาทำอะไรบ้างวันที่มาประเมิน
วันแรกก็มีมีกิฟต์เข้ามาแล้วก็เจอกันครั้งแรกแอบคิดเนาะว่าน้องเห็นกิฟเห็นสภาพน้องเราอะจะประเมินว่ายังไงไอ้คนดูก็จะรู้สึกว่าแบบเออเพราะว่าวันนั้นมาคือออกจากโรงพยาบาลได้หนึ่งวันพี่เรียกกิฟเข้ามาเลยเรียก ReBRAIN เข้ามาเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องเราต้องรีบฟื้นฟูเพราะว่า Golden Time มันมีแค่หกเดือนเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากรู้ว่าเขาจะไปต่อได้แค่ไหน
เห็นปัญหาของพี่โน้ตหลายอย่างมากเลย ทั้งเรื่องแบบยังลุกขึ้นยืนไม่ได้ ยังพูดไม่เก่ง ทรงตัวเองไม่ได้ เดินเองไม่ได้ ลงน้ำหนักไม่ได้ ก้าวขายังกะระยะเองไม่ได้ แล้วก็ยังใช้งานแขนไม่ได้เลย
สิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างแรกวันแรกก็คือเขาพาน้องเราอะลุกแล้วก็ลองให้เขาจับประคองแค่ข้างหลังพี่จำได้เลยภาพวันนั้นน่ะ
ฮึบยืดตัว อ่า รักษาสมดุล อ่า ปล่อยมือตามสบายสิ อ่า เก่งมาก ตอนนี้น้ำหนักลงกลางเท้าไหม อยู่ที่ส้นหรือเปล่า
ชื่อ
อ่ะ ค่อยๆโน้มมาข้างหน้านิดนึง ถ้าน้ำหนักอยู่ที่ส้น เอาสะโพกมาด้วย ยืด ยืดตัวมาข้างหน้า นิดเดียว ยืดตัว ยืดไม่ใช่ก้ม ยืดตัว เออ ยืดตัว อ่ะ ค่อยๆยืนหาตำแหน่งร่างกายนะ อ่า โอเค อย่า อย่าไปข้างหลัง อ่ะ อ่ะ ค่อยๆย่อตัวลงนั่งครับ จับขา ค่อยๆย่อเบาๆช้าๆช้าอีก
แล้วก็เดิน
ช้าอีก
แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องเดินได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออเดินได้นี่กิฟก็มีให้ความมั่นใจว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะว่าแบบเขายืนเองเขาเหมือนเขามีแรงแล้วเขาเดินได้แล้วพอลองวันแรกพี่จำได้เลยลองเทสเดินเนาะจากนี่ถึงนี่เออประคองนิดหน่อย
จับมือ
เวลาก้าวขาเนี่ยให้ก้าวไปแล้วยืดตัว ลงน้ำหนักก่อนแล้วค่อยก้าวอีกข้างหนึ่งเราไม่ต้องก้าวยาวมาก และขาเนี่ยไม่ต้องกางออกอย่างนี้ไม่เอา เอาใหม่ อย่างนี้นะครับ ดูนะ พอเวลาเราจะยกขาขวาเนี่ยให้เรายืนซ้ายก่อน อย่าเพิ่งทำตามนะ ยืนซ้ายแล้วยกขวา พอขวาวางปุ๊บยืดตัวขึ้น แล้วก้าวขาซ้าย พอซ้ายก้าวไปยืดตัวลงน้ำหนักซ้ายแล้วค่อยก้าวขวาโอเคไหม เดี๋ยวจับมือกิ๊บไปก่อนนะ ค่อยๆช้าๆอ่ะไปไม่ต้องยาวไม่ต้องยาวไม่ต้องจับไม่จับไม่จับอ่ะยืดตัวอ่ะค่อยๆก้าวเอออ่ะก้าวขวายืดตัวขึ้นอ่ะก้าวซ้ายเบาๆเบาๆอ่ะยืดอ่ะดีค่อยๆเบาๆช้าๆอืมฮึบอ่าดีค่ะไปค่อยๆเหยียบแน่นๆแล้วค่อยๆ
เออพี่ก็อ้าวเขาเดินได้อืมอืม
วันวันนั้นที่ประเมินที่แบบมีการคุยกันเชื่อไหมว่าแบบสุดท้ายแล้วเราจะพอกลับมาเดินได้
ก็เชื่อครับ เพราะว่าวันนั้นก็เริ่มเดินได้แล้ว ก็คิดว่ากายภาพน่าจะช่วยได้
อืม
อีกสองสามเดือนน่าจะกลับมาได้ครับ
คนทั่วไปก็อาจจะคิดว่าเอ้ยฝึกเดินเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียตังค์อะไรเงี้ยแต่เราอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เราจ้างมาคือนักกายภาพอ่ะเราอยากย่นระยะเวลาที่ต้องสมมติคนอื่นฝึกหกเดือนเราสองเดือนหนึ่งเดือนเราเราเราถึงเป้าหมายแล้ว เออซึ่งเราคิดว่าวิธีเนี้ยเหมือนการจ้างนักกายภาพมาทำอ่ะคือมันใช่อ่ะแล้วเราอยากให้น้องเรากลับมาเดินคือ ในท่าเดินที่มันถูกต้องอยากเริ่มต้นที่มันถูกต้องมากกว่าคือพี่ว่าพื้นฐานท่าเดินการปรับเปลี่ยนอะไรทุกอย่างคือนักกายภาพรู้หมดอะรู้ทุกอย่างว่าอันนี้พี่โน้ตเดินผิดอันนี้พี่โน้ตต้องอย่างนี้อย่างนี้ก่อนพี่ว่าการแบบอย่างเงี้ยคือมันทำให้แบบมันมันแน่นอะเออมันกลับมาเดินแล้วเหมือนแบบมันแข็งแรงเออมากกว่า
ก็ถือว่าน่าพอใจครับ เดินได้ ตอนนี้ร่างกายก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับปกติครับ ก็รู้สึก ว่ากายภาพได้ผลครับ
พี่ว่าผลลัพธ์อะมาตั้งแต่เดือนแรกละอืมเพราะว่าเราเห็นพัฒนาการที่มันแบบ จากคนที่เราเห็นแบบสมมติคนเป็น stroke ทั่วไปบางคนสองเดือนยังยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลยแต่น้องเราอะกลับมาเดินได้ตั้งแต่แบบ
รวบรวมทุกวิธีการรักษา ค้นหาทุกวิธีการฟื้นฟู ในคนไข้โรคหลอดเลือดสมอง ที่ ReBRAIN คลินิก เข้าซอยวิภาวดี หกสิบ เพียง หนึ่ง กิโลเมตร ควบคุมโดยนักกายภาพบำบัดจาก ReBRAIN ที่มีประสบการณ์ในการฟื้นฟูคนไข้ stroke มากกว่า สองพัน คน ไม่ว่าจะอ่อนแรง เกร็ง พูดไม่ชัด หรือแขนใช้งานไม่คล่อง ด้วยเครื่องมือทางกายภาพบำบัดที่ทันสมัย ฟื้นฟูด้วยคลื่นแม่เหล็กกระตุ้นสมอง ช่วยส่งเสริมการสั่งการให้มีแรงมากขึ้น ร่วมกับสุดยอดเทคโนโลยีระดับโลก หุ่นยนต์ฟื้นฟูอัจฉริยะที่จะช่วยส่งเสริมการสั่งการ กระตุ้นการเคลื่อนไหว สร้างการเรียนรู้ใหม่ให้สมอง ฟื้นฟูได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับหุ่นยนต์ฝึกแขน สาม มิติ ที่สามารถตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้อย่างแม่นยำ สามารถกำหนดท่าฝึกได้อย่างอิสระ และสร้างความหลากหลายในการฝึก ทำให้การทำกายภาพไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ที่เดียวจบครบทุกปัญหา stroke ที่ ReBRAIN คลินิก
จากคนที่เราเห็นแบบสมมติคนเป็น stroke ทั่วไปบางคนสองเดือนยังยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลยแต่น้องเราอะกลับมาเดินได้ตั้งแต่แบบสองอาทิตย์แรกพี่ก็เห็นเขาเดินแล้วแต่โอเคมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากแต่หนึ่งเดือนอะพี่ว่าเห็นผลแบบ เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนอะเออว่าแบบเออน้องเราไปต่อได้อะไรเงี้ยเออ
ตลอดระยะเวลาที่เราฝึกด้วยกันนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงเดือนแรก ๆ เลย จนตอนนี้สามารถกลับมาเดินได้ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ
ทีนี้พี่โน้ตเดินกลับมานะคะ อ่ะเดินกลับมาเลยสบายๆค่อยๆมา โอเคผ่อนไหล่ผ่อนแขน อ่ะแล้วค่อยๆเดินต่อเนื่อง
อาชีพเนี้ยเนาะเหมือนแบบคือ เหนื่อยอะในความรู้สึกเราอะคือเรารู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงมันดูไม่นานเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเหนื่อยมากทั้งคนฝึกแล้วก็คนโดนกายภาพ แล้วก็พี่ว่าที่นี่เหมือนระบบมันเป็นแบบเซตมาแบบน้องทุกคนคือแบบพี่ว่า น่ารักแล้วก็ดู friendly คือเขาเรียกว่าอะไรนะมันคือการที่เข้าบ้านลูกค้าแต่ละคนอ่ะพี่ว่ามัน มันต้อง sync กันได้ตลอดอะเนาะเหมือนแบบเออแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออพอน้องมาก็เหมือนมีน้องคนนึงไม่ใช่แบบเป็นนักกายภาพอะเหมือนเป็นน้องสนิทคนนึงไปแล้วตอนเนี้ยคือเหมือนแบบมันเจอกันบ่อยอะเออเพราะมันเจอกันอาทิตย์ละสามสี่สามวันอะไรอย่างเงี้ย คือพี่รู้สึกว่าอะไรทุกอย่างที่เป็นคำถามจากพี่แล้วก็เหมือนมี question ไปปุ๊บ feedback ที่รับกลับมาคือมันมันเร็วอะเนาะแล้วก็ตอบคืออย่างสมมติโรคของน้องพี่อะคือเป็นโรคที่คนไม่ค่อยเป็นเนาะเขาเรียกอะไรนะปลอกหุ้มอะไร
ปลอกประสาทถูกทำลาย
ปลอก ใช่
ปอก
ซึ่งน้องก็ไปทำการบ้านมาว่าพี่โน้ตพี่โน้ตเป็นแบบนี้นะและอาการจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือเหมือนน้องก็ทำการบ้านมาแล้วก็วางแผนที่จะแบบเออช่วยกันดูแลเขาให้มันกลับมาได้มากที่สุดอะเท่าที่จะมากได้หรือกลับไปทำงานได้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าน้องๆทำการบ้านแล้วก็ใส่ใจในการที่จะแบบดูแลหนึ่งเคสให้ไปสู่แบบเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ย
พี่โน้ตเป็นนักเรียนที่ดีสำหรับมาร์คตลอดนะคะทำการบ้านแล้วก็พยายามฝึกถึงแม้จะเหนื่อยก็ยังอดทนแล้วก็ฝึกต่อไปกับมาร์คจนจบชั่วโมง
ก็อยากให้ ไม่ต้องเครียดมากครับ พยายามกายภาพออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แล้วคิดว่าผลลัพธ์มันจะดีเองครับ
คือสิ่งที่เราเจออ่ะคือทุกคนก็จะต้องแบบผ่านมันไปให้ได้สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างตัวคนป่วยเองก็ต้องมีกำลังใจที่จะ สู้กับมันให้ได้แล้วก็อดทนพี่ว่ามันต้องใช้ความอดทนเพราะพี่ก็รู้ว่าเขาเหนื่อยคนคนคนป่วยอะเนาะว่าแต่ละวันที่ต้องเจอแบบหนึ่งชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยมันมันมันแบบฝึกหัดมันเยอะมากพี่คิดว่ากำลังใจแล้วก็ความอดทนแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะพี่ว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้คือมีหน้าที่แค่เดินหน้าต่อแล้วก็ทำมันสุดท้ายผลลัพธ์อ่ะพี่ว่าก็อยู่ที่เรานั่นแหละว่าเราพยายามแค่ไหนมีคนเป็นหนักกว่าเราเยอะแยะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออดทนแล้วก็มุ่งมั่นส่วนคนดูแลก็ support กำลังใจช่วยเหลือพี่ว่ามันก็เป็นส่วนแบบเติมเต็มของกันและกันอ่ะเพื่อให้คนป่วยก็ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วมีคน support ตลอดอะไรอย่างเงี้ยส่วนเขาก็มีหน้าที่กายภาพทานอาหารมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็น่าจะผ่านไปได้โดยที่แบบไม่ได้ยากอะไร ก็เหมือนแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะใช่ป่ะ
อืม
อืมว่าแบบ สุดท้ายแล้วว่าครอบครัวก็คือ support โน้ตตลอดไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นพี่เป็นพี่โอ
อืม
คือพี่ว่าวันเนี้ยวันที่เขาป่วยอ่ะเขาก็ได้รู้แล้วแหละว่าแบบ มันไม่มีใครอ่ะที่ support เขาอะไรเงี้ยซึ่งตัวเขาเองก็เป็น เป็นน้องที่น่ารักกับสำหรับพี่นะเสมอคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่แบบ ต้องการความช่วยเหลือ ไม่เคยที่จะแบบปฏิเสธเพราะฉะนั้นวันเพราะฉะนั้นวันที่เขาไม่สบายก็คือก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วอะที่แบบดูแลเขาแค่นี้
ก็ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาครับ ขอบคุณที่ดูแลครับ ขอบคุณที่เหนื่อยดูแลครับ ขอบคุณครับ
ขอให้พี่โน้ตเนาะกลับไปใช้ชีวิตหรือกลับไปทำงานได้อย่างมีความสุข
อยากให้พี่โน้ตยังต้องทำการบ้านต่ออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะกลับไปทำงานแล้วงานเราจะหนักก็ตาม
เอาท่าที่พวกเราแนะนำมาค่ะทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุดท้ายนี้อยากให้พี่โน้ตใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกเรา ReBRAIN นะคะ
ดีขึ้นไปกับพวกเรา ReBRAIN นะคะ
คือตัดสินใจถูกที่เลือก ReBRAIN เออแล้วก็พี่ว่าผลลัพธ์อ่ะก็คือสิ่งที่เนี่ยน้องที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยก็คือดีมากแล้วฝากถึงทุกคนแล้วกันที่แบบยังลังเลที่อยากจะแบบเออแบบ ฉันจะซื้อคอร์สกายภาพดีไหมมันจะคุ้มค่าเงินไหมอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ก็พี่คิดว่าพี่มันพี่ว่าการันตีให้ที่นี่ได้ว่าที่นี่แบบตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่าเงิน